SuitBorn และ Night ที่ 2 ของเกมนี้มาแล้วครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า SuitBorn เนี่ยคือเกมอะไรแล้วก็ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแรกของผมก่อนนะครับ กดที่ตัว i ด้านบนมุมขวาได้เลยนะ พอพูดถึงคืนแรกแล้วเนี่ย ผมก็เคยบอกว่าถ้าหากเกมนี้มีคืนที่ 2 มาเมื่อไหร่ ผมก็จะเล่นให้ดูใช่ไหมล่ะครับ และใช่ครับ คืนที่ 2 มาแล้ว และมันเร็วกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในคืนนี้เนี่ยยังมีอะไรใหม่ ๆ อีกด้วย เช่น พื้นที่ใหม่ ซึ่งผมกำลังหมายถึงห้องใต้ดินของสตูดิโอแห่งนี้นั่นเอง ภารกิจใหม่ที่เราต้องทำ และแน่นอนครับ ไคจูตัวใหม่นั่นเอง และผมกำลังหมายถึงแองกิรัสครับ ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Rise Again ในปี 1955 ซึ่งนั่นคือภาพยนตร์เรื่องที่ 2 ของแฟรนไชส์ Godzilla และแองกิรัสเนี่ยถือว่าเป็นไคจูตัวแรกที่ได้สู้กับ Godzilla ในภาพยนตร์เลยครับ แองกิรัสเนี่ยมีต้นแบบและได้แรงบันดาลใจมาจากไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าแองคิโลซอรัส โดยตัวมันเนี่ยมีลักษณะเด่นเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขา ตัวใหญ่ มีเกราะเต็มตัว มีหนามอยู่ที่หลังและหาง ถึงแม้ว่ามันจะมีนิสัยดุร้าย แต่ภายหลังเนี่ยมันก็กลายเป็นเพื่อนร่วมรบกับ Godzilla ในหลายภาคนะครับ แต่ในทางกลับกัน หมายความว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมันพร้อมที่จะลุมหนมหน้าผมนั่นเอง ดีครับ ผม เทนิสันครับ อย่างที่รู้นะครับว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ผมนั่นเหรอ ผมโซโล่ครับ ไม่ใช่เพราะผมไม่มีเพื่อนหรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าแค่ผมคนเดียวเนี่ยก็มีตั้ง10ร่างแล้ว 2 ตัวนั้นจะไปสู้อะไรผมได้ ใครครับเนี่ย และนี่ก็คือ fan art ที่วาดโดยคุณโกฟิตเป็น fan art จากเกม Case 2 Animatronic episode ที่ 4 นั่นเองครับ ที่ Mr.Umm เจอกับมิสเตอร์ไบต์และจงจำไว้นะครับ ไม่ว่ามิสเตอร์ไบต์จะเก่งแค่ไหน ขอแค่ผมไปอยู่ที่สูงกว่าเขา เขาก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว ขอบคุณ fan art ดีๆจากคุณโกฟิตด้วยนะครับ โอ้ เสียงสวรรค์นั่นเอง ขอบคุณค่ากาแฟแก้วเล็กของคุณไฮด้วยนะครับ ช่วงนี้นี่เปย์ไม่พักเลย ขอขอบคุณสำหรับ 69 บาทจากคุณโคโคนัทบ่อยด้วยนะครับ แหมมาบอกรักผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ คือผมเขินนะ และท่านสุดท้าย ขอบคุณคุณยวนเน่งเคออสสำหรับ 69 บาทเหมือนกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่มอบเลขศักดิ์สิทธิ์ให้ผมนะครับ ผมจะลองไปเสี่ยงโชคซื้อหวยด้วยเลข 69 2 ตัวท้ายนี้ดู ต้องขอขอบคุณทั้ง 3 ท่านมากเลยนะครับที่ donate ให้ผม นี่คือกำลังใจที่ดีมากๆเลยแหละครับ ซึ่งคนที่กำลังดูอยู่นี่ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนกันนะ และทำได้แบบฟรีๆด้วยไม่เสียเงินสักบาทสักสตางค์เลย นั่นก็คือการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดกันคนละ1ไลค์เนี่ยก็ช่วย support ผมได้มากแล้วแหละครับ โอ้คิดถึงโฟนกายจัง
Hey,
เฮ้ย ยินดีต้อนรับกลับมานะเพื่อนดีใจนะที่นายรอดมาจากคืนแรก
welcome back to the night shift. Congrats on surviving night one. I mean, honestly, I didn't think you'd come back.
อะตอนแรกฉันคิดว่านายจะไม่กลับมาอีกแล้ว
But hey, desperate times, right?
แต่ว้าว นายสุด ยอดเจ๋งแจ๋วมาก
Let's start with the good stuff. Your paycheck's been bumped up
มาบอกข่าวดีก่อนกันแล้ว กันเหมือนนาย
a whole 10 cents more.
เนี่ยจะได้โบนัส พิเศษนะเพื่อน
Try not to spend it all in one place, alright?
10 เซนเลยนะเพื่อน โอ้โห 10 เซนมันจะ
So earlier today, a construction crew working near the east wing uncovered a hidden hall.
ไปกิน อะไรได้ครับเนี่ย แบบว่าใน เช้าวันนี้นะครับ ก็ คือมีทีมงานก่อสร้าง
Total fluke. Behind it,
เห็นกำแพงแปลกๆเขาก็เลยทุบเข้าไป
yeah,
แ ล้วมันก็มี
whole sealed off basement nobody had a clue about.
เหมือนเป็นห้องลับนะครับ เป็นชั้นใต้ดิน
Naturally, they wanted to poke around.
ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เข้าไปดูแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ
But they bailed. Left the job halfway.
แล้วเขาก็หนีไปเลยเหมือนทิ้งงานไว้
Said people started going missing down there.
กลางทาง
Thing is,
โอ้ยคือใจเย็น
the higher-ups really want that basement open.
หน่อยแปลไม่ทันแล้วเว้ย
Supposedly, some kind of weird,
คืองี้คือคนใหญ่คนโตเนี่ยเขาอยากจะเปิดชั้นใต้ดิน ตรงนี้เอา
suit called the Cybot down there.
ไว้ แล้วมันอาจจะเกี่ยวกับ เรื่อง
Your job?
บางอย่าง ที่เรียกว่าไซบอทอะไรสัก
Find the basement key.
อย่าง
It's somewhere in the building, probably tucked away in one of the maintenance rooms or offices.
งานของนายคือหา กุญแจให้เจอนะอยู่แถวๆนี้แหละที่ไหนสักที่ เพื่อเอาไปเปิด
Once you got it, head to the basement and start looking for the pieces of the suit.
ชั้นใต้ดิน และเมื่อนายลงไปข้าง ล่างได้แล้วเนี่ย
They should all be in the basement.
นายก็เริ่มหาพวก
And when you find one, bring it up to the trial chamber and put it on the suit.
ชิ้นส่วน ชุดนะพอหามาได้เนี่ยก็ เอามาประกอบ
Just be careful while you're digging around.
ข้างบน แต่ก็ระวังข้างล่างนั้นไว้ให้
And listen,
ดีนะ
crew have cameras down there, and
ก็คืออย่างนี้นะด้านล่าง
whatever's in that basement, it's quiet.
นั้นน่ะมันไม่มีกล้อง แล้วก็ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรที่
Doesn't make noise unless it wants to,
อยู่ด้านล่างนั่นมันเงียบมาก
so keep your ears sharp.
ดังนั้นนายต้องฟังให้ดีๆ
Anyways, that's all for now. Good luck, have fun,
แล้วก็ตอนนี้ ก็โชคดีนะเพื่อน
and remember, you're doing all this for an extra 10 cents tonight.
อย่าลืมนะนายได้ โบนัสอ่ะ10 เซนนะเพื่อน อย่าใช้หมดล่ะ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย Basement Key โอเค ตรงนี้ <laughs> เรายังจะเจอกับ Gojira อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะประเด็นอะผมได้ยินเสียงเดิน มันยังอยู่ เฮ้ยมันมีโลด้วยเหรอ ผมเพิ่งสังเกต ก่อนหน้านี้ไม่มีนะ โอเค generator ยังเหมือนเดิมครับ โอเค ผมว่าผมไปปั่นเครื่องปั่นไฟก่อนนะ ปิดแล้วสอดตัวสอดตัว ผมขังตัวเองใช่ไหม คือตะกี้ผมจะ big brain <laughs> ผมจะ big brain แบบปิดปุ๊บแล้วตัวเอาตัวสอดออกไปแบบเท่ ไม่ ผมโง่เกินไป เราต้องหากุญแจใช่ไหม ว้าว แม่งเอ้ยมี endoskeleton สำหรับสูทพวกนี้ด้วยเหรอ เหลือจะเชื่อเลยเว้ย อุ้ย เปิดเพลงฟังดีกว่า โอเค ใจเย็นสิ ขอปั่นก่อนครับ แล้วประเด็นคือ basement มันอยู่ไหนอะ เจ้าก๊อตจิมันคงไม่ทำอะไรผมหรอก ตอนนี้ผมชินกับก๊อตจิแล้วนะครับ ด้านหน้าก๊อตจิมันอยู่ด้านหน้า ทุกคน ไฟลืมไป มีแบตเตอรี่ แล้วกุญแจที่ว่านี่ คือเราต้องเอาชุดมาใส่ให้กับเจ้าตัวนี้สินะ มันไม่เห็นเราผ่านกระจกครับ ซึ่ง กุญแจ มันมาฝั่งนี้ โอเค โอเค ผมต้องใจเย็น อ๋อ basement อยู่นี่ โอเคหนึ่งเลยครับ ต้องไปหากุญแจแล้ว กุญแจอยู่ไหนกันล่ะครับพี่ เราสามารถหามันผ่านกล้องได้หรือเปล่า 70% เหลือเฟือเลยครับ เฮ้ย เสียงอยู่แถวนี้ครับ เสียงอยู่แถวนี้ นะ ผมจำได้ว่ามันต้องเล่นแบบมันเสียง มันมีเสียง นี่ โอ้โห แบบเขาเรียกว่าแก้ครับ แก้ตัวจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่ตาโคตรถั่วนะฮะ ครั้งนี้หูจะต้องไม่หนวกครับ โอเคฮะ เรียบร้อย อยู่ขวาครับก็จีไปนู่นแล้วครับ ผมขอเรียกแบบน่ารักกันแล้วกันนะ เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้นะครับว่าเวลาผมเรียกพวกเกม FNAF หรืออะไรเงี้ยผมมักจะมีวิธีเรียกตัวละครให้มันดูน่ารักนะครับ เพื่ออันนี้ความกลัวของตัวเองด้วยแหละ เพื่อข่มความกลัวของตัวเองด้วยแหละฮะ โอเค ไปกันอย่าดึงดิอย่าดึงดิผลักไปไม่ได้เหรอ What the นี่ไงมีคิงกิโดล่าจริงด้วย บอกให้เงียบนะครับ ด้านล่างเนี่ยอย่าส่งเสียงดัง นะครับ อันนี้น่าจะห้อง save เราครับ What the What's that? ผมไม่รู้เปิดประตูไปแบบนี้มันจะ เฮ้ย แองคิรัสเหรอ อ๋อคือเขาจะใช้หุ่นในการใส่ชุดแล้วนะครับ บางอันเนี่ย โอ้โห เข้าช่องแอร์ได้ เปิดก่อนเลย จ้าเอ๋ตัวเอง คือมีคอมให้พี่ใช้ด้านล่างนี้ไหมอ่ะ อุ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม อยู่นู้นเลย โอ้โหผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยครับทุกคน ผมว่าผมแตก อุ้ย เอาเลยครับสาย คือผมเป็นยามนะครับไม่ใช่ช่างซ่อมแอร์นะครับ โอ้ คือขนาดเล่นไม่เท่าไหร่คือผมก็กดดันแล้วนะ ผมว่ามันจะไม่เข้ามาข้างในนี้นะ โอ้ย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  อุ้ย นี่อุ้ยมันมีอยู่ในช่องแอร์ด้วยเหรอ ตายแล้ว โอเค <laughs> ทุกคนอาจจะมึนๆหน่อยนะครับ คือผมนี่พยายามแบบพีคให้ได้มากที่สุดอะคือไม่อยากเอาตัวออกไปก่อนนะครับ ว้าย คือด้านล่างนี่มันมีที่ปั่นไฟไหม เฮ้ย อยู่นี่เทปแป๊บนึงนะปิดเทปเปิดเทปก่อน
Welcome, sir. Can you state your name to the device? My name is... State your role. I'm auditioning for the suit. Good. You signed the papers and such, correct? Yes. Yes, I have. Perfect. I just need to ask you a few more questions before we're done.
70% แล้ว
Thank you for your time, Mr.
นี่ครับ 80% ครับทุกคน อุ้ย ผมเจอ 3 อันติดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผม ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมด้วย คอมดูคอมไม่ได้ ชิบหาย ผมดูคอมไม่ได้ ผมแตก จุดนี้ ณ จุดนี้ผมแตกยับ คือ Two life left ตรงนี้ผมขอแวะขอบคุณเหล่าผู้น่ารักสักหน่อยนะครับ ขอบคุณเหล่า Membership ของช่อง Mr.Umm มากเลยนะครับ พวกคุณเนี่ยคือกลุ่มคนที่น่ารักที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย และถ้าหากคนดูท่านใดสนใจจะมาเข้าร่วมเป็นหนึ่งในคนที่น่ารักของ Mr.Umm แล้วก็ผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ คุณจะได้ดูคลิปของผมเร็วกว่าคนดูธรรมดา มีสิทธิ์ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ที่มีเฉพาะ member เท่านั้นนะครับ และมีชื่อขึ้นเป็นเครดิตขอบคุณทุกคลิปแบบนี้อีกด้วยนะ ผมฝาก Membership ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ โอ้ย อย่างน้อยผมได้มา 3 แล้วนะ คือตะกี้ที่ผมวิ่งเข้าไปใส่มันเนี่ย เพราะว่าผมมองไม่เห็นทางนะครับ ภาพมันพอ Sanity ถึง 80 เนี่ย ภาพมันจะมีอะไรกระพริบกระพริบใส่หน้าจอนะครับ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันก็เลยมองยากมาก เอาให้เต็มไปเลยฮะ เพราะว่าเราต้องลงไปข้างล่าง ใกล้มาก แค่นี้พอ คือผมไม่อยากใช้ Omnitrix ของผมไง ถ้าหากผมใช้ Omnitrix แล้วก็บอกเลย ผมโซโล่หมดอะโอ้ยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ เสียงมันอยู่ทุกที่ ผมเข้านี้ก็มึงมาแล้ว เฮ้ยมันไม่เห็นผมได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะมันมีมากกว่าหนึ่งเหรอ เฮ้ย โอ้ยไม่ อุ้ยแม็กสะดุ้ง คือมันออกมาจากตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มีคอมนี่ใช้ไม่ได้จริงเหรอ ชิบหายอยู่ใกล้มากครับ วิ่งนี่ เดี๋ยวนะผมต้องเก็บไมค์หมดเลยป่ะ อันนี้มันเหมือนที่เดิมเลยอะ ใช่ครับผมต้องเก็บไมค์หมดเลย สวยซ้ำจริงๆโอเคงั้นผมเก็บ3อันนี้และขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกัน นะครับ เพราะว่ามัน50แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าไอ เทปช่างเทปฮะ มีไฟฉายอยู่หมายถึงถ่านไฟฉายอยู่แถวนี้ด้วยครับโอเคก็โอเคนะ <laughs> วิสีเลย ผมอยู่ไหนวะ มันไปทางนั้นครับ ซึ่งผมอะ จะออกทางนี้ โอเค โอเค ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนลูก โอเค เราต้องกลับขึ้นไป ต้องกลับขึ้นไปก่อนครับ ไป recharge ก่อน เหลือเท่าไหร่ เหลือ 24 ผมต้องไป คือ โอเค ผมจะวางแผนนะครับ ผมจะต้องไปเติม generator แล้วก็ไปหาหุ่นนะครับ พอเข้าหาหุ่นเสร็จ ต่อชิ้นส่วนให้เสร็จ มันจะเป็นเหมือนการ save พอเรา save เสร็จแล้วเนี่ย อย่างน้อยมันจะเหลืออีก 2 ชิ้นครับ อะไรวะ โอเค ถ้าหากมัน save แล้วผมตาย เหลืออีก1 life เนี่ย มันก็จะดีเหมือนกันนะครับ ตรงที่ว่า อย่างน้อยมัน save ตัวหุ่นตรงนั้นเอาไว้แล้วนะฮะ ว่าเรามี 3 เราจะเหลือแค่ 2 ใน progress ทำไมตัวนี้มันลืมตาอยู่ตัวเดียวอะ โอ้โห มันอยู่ข้างใน สำหรับผมกอตจี้แล้ว ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกอตจี้เท่าไหร่ครับ กอตจี้เหมือนแบบจะรู้จักกันมาสักพักแล้วใช่ไหม แต่ด้านล่างนี่สิครับ ซีเรียสมากเลย ถึงแล้วครับ 2 แล้วก็อย่างสุดท้ายคือ 3 โอเคครับ โอเค ผมจะกลับไปที่เครื่องปั่นไฟ แล้วก็จะไปปั่นไฟให้เต็มไปเลยครั้งนี้ และเราจะไปหยุดที่คอมพิวเตอร์เพื่อชาร์จ sanity ของเรา ชาร์จเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะ ค่อยลงไปด้านล่างครับ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ เรามาชาร์จก่อนนะ ชาร์จ sanity ก่อนนะ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ นี่ฮะ ตรงนี้มีถ่านไฟฉาย ตรงนี้ไปโผล่อันนี้กันได้ ซึ่ง โอเค เราจดจำเอาไว้ อุ๊ย อุ๊ย ว้า ขึ้นไปก่อนเลยกู มันเข้าไปข้างในหรือเปล่า ผมมองไม่ทันเห็น น่าจะเข้าไปข้างในนี้ครับ งั้นต้องเบาๆหน่อยกันแล้วกัน ห้องนี้เข้าไปแล้ว เฮ้ย มี โอเค ห้องคอมด้านล่างมีครับ ตอนแรกผมคิดว่าห้องเซฟ เสียงสองตัวอยู่สองชั้นนี่คือ โอ้ โอ้ หลุดละ เสียงสองตัวมีสองชั้น อุ้ยแบตเตอรี่ โอเค เดี๋ยวรอหนึ่งก่อนครับ แล้วเราค่อยมาเก็บ โอ้โห เฮ้ยตามันบอดมองไม่เห็นอ่ะ น่าจะลืมผมไปแล้วมั้งเนี่ย โอเคฮะ ด้านบนน่าจะเป็นสิ่งพี่ก๊อตจี้นะครับ คิดว่ามันจะมีอยู่ในช่องแอร์ตรงไหนสักที่ปะ อ๋อนี่ไง แบบตึกจำลอง ตอนแรกผมเห็นเป็นหนังสือ จะบ้า ผมว่าผมจะหลงตายกับช่องแอร์นั่นแหละ โอ้มันอยู่ข้างในนี้ โอ้ย แต่ละตัว โอเคครับ ผมมา recharge ก่อน แล้วก็ดูนี่ 30% ไปแล้ว โอเค ผมจะเอา ชุดไปใส่ก่อนนะครับ บ้าจริง ครั้งนี้มันยาวครั้งแรกมากเลยอะ มันอยู่แถวๆด้านหน้าแล้วครับ ขวาละ โอเค เกือบสะดุ้งเสียงเพลง มืดหน่อยนะครับ อย่าเข้ามาในนี้ก็แล้วกัน ไม่เข้าครับ โอเค ผมเหลืออยู่1นะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นส่วนที่หาโคตรยาก เฮ้ย อะไรอะ แบตเตอรี่อยู่นี้ครับ โอเค จำไว้ เดี๋ยวขอดูครับ พอสติแตกปุ๊บ หาแบตเตอรี่ไม่เจอ ถึงแม้ว่ามันจะวางไว้เกลื่อน map ก็เถอะครับ พอเวลาเราสติแตกปุ๊บ เราจะไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะ เป็นไปได้คือเอา100ไปเลย นะ เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว โอเค ห้องนี้ไม่มีครับ ตอนแรกผมคิดว่าประตูนี้เปิดได้ God damn it อุ้ย เทปอีกแล้ว ผมไม่อยากฟังเทปอะไรแบบนี้เลยว่ะ มันเสียเวลา มาก
It's late. I don't know why I'm recording this. No one listens to these anyway. Maybe I just need to hear my own voice to feel like I'm still real.
They approved the Phase 2 framework this morning. Fast-tracked it, actually. The biometric initiations weren't even stable yet, but the board doesn't care. They see results on a spreadsheet and call it progress. They don't see what it's doing to us. What it's doing to me. His name was Takashi, my husband. He worked in systems engineering before they silenced him. He warned me not to trust them. Said the project was changing, becoming something it was never meant to be. I didn't believe him at first. I thought he was being paranoid, but now, every day I walk into this lab, I feel like I'm dissecting a grave. And maybe I am. I kept what was left of him. I shouldn't have, I know that. But I couldn't let them burn him. He didn't deserve to vanish like the others. They said we needed a framework, something human enough to adapt, strong enough to endure. They
เฮ้ย ไอ้เจ๊อีเจ๊ไอ้พูดมากจนอันนี้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้ว อยู่ขวานี่ โอ้โห ผมฟังอีเจ๊พูดอ่ะ คือเจ๊ไม่ยอมพูดเร็วๆอ่ะ ผมรู้นะว่าเจ๊เขาอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกำลัง อันนี้อารมณ์อยู่ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังบิ้วอารมณ์กำลังบิ้วอารมณ์อยู่ครับ แต่ว่า กูจะบ้า ผมนั่งฟังคือไม่ใช่ว่าผมแปลได้นะครับตะกี้คือผมนั่งฟัง มันก็ฟังแบบฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ คือมันคือเสียงของคนที่กำลังตกอยู่ในสถานะซึมเศร้านะครับ มันก็เลยแบบว่าฟังยากมาก ผมไม่รู้ว่าตะกี้ผมจะแปลได้ถูกต้องหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะแปลเท่าที่ผมทำได้นะครับ หมายถึงรู้นะครับ ให้ทุกคนได้ ได้ดูได้ มึงมาดักอะไรตรงนี้เรา โอ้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 ผมเหนื่อยเอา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 ฮ่าฮ่าลูกรัก ไว้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอย่าเพิ่ง แม่งเอ้ย โอ้เอาเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้มีเพิ่ม โอ้ยใจจะขาดตะกี้ กูจะเป็นบ้า night 3นะครับอ๋อคือมันสามารถไปต่อเป็น night ได้เลยเหรอแบบถ้าสมมุติว่าเราจบ night 1ปุ๊บ เราก็ไปต่อ night 2 night 3แบบนี้ได้แต่ตอนนี้ night 3กำลังอยู่ในช่วง <laughs> สร้างอยู่นะครับเอ้ยดีเลย อันนี้แล้วถ้าหากเรากดออกไปตรงนี้แล้วมันจะอ๋อ บอกแล้วว่าไม่ใช้ Omnitrix ผมก็สามารถโซโล่ได้ โอเคครับ ไหนเราลองมาดู shop กันหน่อยสิ อ่ะโอ้พระสงฆ์ นี่คุณจับผมแก้ผ้าแบบนี้ไม่ได้นะ อ๋อ มันคือเหมือนไอ้นี่ครับ มันคือ role ครับ ก็คือจะล็อกก็ต่อเมื่อผมเล่นเกมนี้ถึง 4 ครั้งนะครับ อุ้ย มีคนเล่นถึง 14 sheep นะครับ เออ แล้วผมอ่ะ ผมหนึ่งเองเหรอ ตอนนั้นที่ผมเล่นใน night 1ที่ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนั้นเหมือนมันยังไม่มีโหมดนับ sheep แบบนี้นะครับ เออ ดังนั้นมันก็เลยไม่นับผมว่าเป็น 2 นะ ผมก็เลยยังไม่ได้เป็น night guard ไม่ได้เป็น medic ไม่ได้มี role อะไรทั้งนั้นครับ ผมเป็นแค่ nobody ครับ แต่ผมโซโล่ทั้ง 2 ตัวนั้นได้อะทุกคน โอ้โห โคตรจะขี้โม้เลย โอเคครับ ผม donate เล็กๆน้อยๆให้กับผู้พัฒนานะครับ เพราะว่าเกมมันดีจริงครับ เกมมันดีจริง โอเค เรียบร้อย ต้องบอกเลยครับว่า map นี้เนี่ยเป็น map ที่สนุกมากเลยครับ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่ามันคือ FNAF Lite ที่มีความหลอนและให้ความรู้สึกแปลกใหม่ดีมากเลยเลยครับ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมได้ donate เล็กๆน้อยๆให้ทางผู้พัฒนาแล้วนะครับเพื่อมันจะเป็นกำลังใจให้กับทางผู้พัฒนาได้เหมือนกันนะ และเหมือนเดิมครับ ถ้าหากคืนที่ 3 มาแล้วเนี่ยผมจะกลับมาเล่นอย่างแน่นอน และนอกจากผมให้กำลังใจผู้พัฒนาไปแล้วเนี่ยก็ถึงตาที่คนดูจะให้กำลังใจผมบ้างครับ นั่นคือการกดไลค์นะครับ ซึ่งมันทำได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาทสักสตางค์เลยจริงๆนะครับ กดกันแค่คนละ1ไลค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่โคตรดีสำหรับผมเลยแหละครับ และถ้าหากใครชอบแนวเกมแบบนี้ หรือ FNAF Fan Game แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย